ที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์นายชูศักดิ์ชุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาเครือข่ายสื่อมวลชนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยนายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชนกล่าวรายงานพร้อมในคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนเข้าร่วมสืบเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลต้องการให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทยผู้อำนวยการสำนักงานปปส.ภาค 6 นายวัฒนาเกิดผลได้ผลักดันให้สื่อมวลชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง 9 จังหวัดก่อตั้งเป็นชมรมเครือข่ายสื่อมวลชนปปส.ภาค 6 โดยสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบด้วยสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชนสมาคมสื่อมวลชนเพชรบูรณ์สมาคมหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเพชรบูรณ์สมาคมเครือข่ายสื่อมวลชนภูมิภาคสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์และสมาคมองค์กรสาธารณประโยชน์มีเป้าหมายร่วมกันในการสร้างความรู้ความเข้าใจกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับแนวคิดทิศทางการดำเนินงานและสนับสนุนบทบาทความเข้มแข็งของสื่อมวลชนในการประชาสัมพันธ์เชิงรุกในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งติดตามด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดในคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งได้แก่โครงการวัดสีขาวรวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมวัดปลอดบุหรี่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โอกาสนี้พระศรีพัชโรดมเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เมตตาร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยเครือข่ายสื่อมวลชนจำนวน 50 คนคณะสงฆ์จำนวน 80 รูปซึ่งเมื่อสิ้นสุดโครงการสื่อมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีการประเมินผลการทำงานติดตามการทำงานป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องต่อไป